มีปลาเยอะจริงๆด้วยค่ะ
เธอดูสภาพปลาดิ
ปลาเพียบ
จุดเริ่มต้นของเสาหินใหญ่นะคะ นั่นก็คือหินงอก ข้างบนก็
เดี๋ยวมันจะใหญ่ขึ้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นหินย้อยลงมา
อุ้ย น้ำหยดลงหน้า ค้างคาวเยี่ยวใส่หรือเปล่า
ลงผีแมนนะคะ
ลงผีแม่ ลงศพ มีโรงเดียวเหรอคะอันนี้ แต่ที่นี่ บรรยากาศดีนะ วิวดีมาก อยู่เป็นมุมสูงเลยนะ กางเสร็จแล้ว สวัสดีวันที่แปดของทริป พิชิต หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้งแม่ฮ่องสอนของนัทกับลุงโย่งนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านรักไทยเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวกำลังจะเก็บเต็นท์แล้วก็ออกจากที่นี่แล้ว ว่าจะไปบ้านจ่าโบ่ แล้วก็ ไปถ้ำลอดนะคะ แต่ เราไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนนะ ถ้าสามารถกางเต็นท์ได้เราก็จะกางอีกคืน แต่ถ้าไม่ได้เราก็คงจะต้องจบกันเพียงแค่นี้นะคะ <laughs> สำหรับ
ทริปนี้
ทริปนี้ของเรานะ นี่เดี๋ยวมา ทานก๋วยเตี๋ยวกับคุณ
คุณยาย
ป้าก่อน เติมพลัง
เลี้ยวซ้ายไปนะ
ก่อน ที่เราจะเดินทาง
มาเสิร์ฟค่ะ
น่ากินจัง
ผมเป็นลูกน้องป้านะ
เป็นลูกน้อง
เอาอะไรค่ะ
อันนี้เกาเหลา
ไม่ต้องจานก็ได้
อันนี้กวางเมงแห้งยูนนาน มีน้ำซุปให้ อืม
เป็นไงอ่ะ
อร่อย อร่อยเลย ไม่ต้องปรุงเลย
เดี๋ยวไปผิดรสชาติธรรมชาติเขา
อร่อยดี
อืม
อืม ขอบคุณค่ะ
ชิมของเราดิ
ชาร้อน
ชิมของเรา ชิมน้ำซุปเรา
นี่ มีชาร้อนด้วย
นี่ ชาหมื่นลี้นะเนี่ย มาครั้ง
ชายอดน้ำค้าง
หยอดน้ำค้าง
อืม อร่อย
นะ
ใส่น้ำมะนาวอร่อย
เดี๋ยวมะนาวเลย
จุดชมวิวบ้านจ่าโบ่ จ่าโบ่มีนะ อันนี้คือร้านการ้านกาแฟก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเปิดนี่นะ เปิดแล้วนี่ ร้านกาแฟก็เปิด
อืม
แต่ว่า กางเต็นท์
เนี่ยขั้นไว้ทำไม
จะเป็นยังไง
ต้องถามไหม ลงไปถามเลยปะ
เอามีคนกางเต็นท์ด้วยนะ นี่ไง
มีไหม
มีนี่ไง แต่ว่าเขากางกันกี่คืนไม่รู้ ตอนนี้ถึงที่บ้านจ่าโบ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ซื้อกาแฟกินก่อนนะ ร้านจ่าโบ่คอฟฟี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ไปถ้ำลอดกัน สรุปว่าคืนนี้เราจะยังไง
เดี๋ยวมานอนนี่แหละ
กางเต็นท์ที่นี่ใช่ไหม
อืม ขี้เกียจหาแล้วมันเหนื่อยอ่ะมันวนเขาเยอะอ่ะ เดี๋ยวเราไปนู่นก่อนจะกลับมาถึงนี่ก็หลายชั่วโมงแล้วนะ
งั้นเราก็ต้องมาพักที่นี่อีกคืนนึงเนาะ นอนที่กางเต็นท์จ่าทอนี่แหละ โอเค ปะงั้นเราไปกัน ไป
ไปดูข้างบนโบสถ์ข้างบนแต่ก็วัดเลย ยังสวยเลย
อืม นี่ขนาดว่าวัดเขาอยู่ในแบบในชุมชนเนาะเขายังทำสวยเลยอะ ยังมีแบบประดับประดาอะไรอย่างเงี้ย
ดูข้างบน
อืม สวย สวัสดีค่ะ ตรงนี้ที่ล่องแพหรือเปล่าคะ
ค่ะ ที่เลี้ยวอะนะคะ
ล่องแพมีคนพาไปนะคะ
ค่ะ
มีวันไหนครับยาย
อะไร
วันนี้มีไหม
มีค่ะ มีทุกวันเลย
มีทุกวัน
ค่ะ <chuckles>
วันนี้
นั่งนั่งกี่กี่นาทีคะแพ
ความยาวนั่งแพไปกลับมันจะมี พันหกร้อย เมตรอะค่ะ
อ๋อพันหกร้อยเมตร
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็กิโลหก
ค่ะ กิโลกว่า
ไปใช้เวลานานเท่าไหร่ยาย
ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ไปกับชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ต้องรออีกอีกนานไหม
ไม่ได้รอค่ะ ลงทะเบียนแล้วก็จ่ายตังค์เอาไปได้เลยค่ะ จะ จะมีคนพาไป
อืมแล้วแล้วมาสองคน
กี่บาทครับ
สองคนก็ ห้าร้อย บาทอะค่ะ รวมแพรวมเบ็ดเสร็จหมดเลยค่ะ
อืม
อ๋อนี่ให้ปลากินเหรอฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนั่งแพกิน
ปลาเยอะ
ไม่ให้คนนี้
<laughs>
เขาถุงเท่าไหร่คะ
มีอาหารปลาถุงละห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ข้างในจะมีสามถุง
ถุงห้าสิบบาทเลยเหรอ
ค่ะชุด
ค่ะ
จะให้ปลาจริงเหรอเดี๋ยวมันกระโดดขึ้นมาทำไง
เขาบอกปลาเยอะ ก็
ไม่โดดแล้วต้อง
ไม่ไม่โหลดค่ะ
จับ ให้ปลากินเถอะสงสารปลา
อ๋อค่ะ
<chuckles>
พี่เขาเดินข้ามสะพานไปตรงนู้นแล้ว
นี่เหรอเห็นไหม
เห็น
ไม่ใช่เราเดินมั่วเองนะ เริ่มเย็นแล้วเนี่ย
หูสวยอ่ะ มีระวังนะ เดินระวัง
เย็นแล้วเนี่ย
มีปลาเยอะจริงๆด้วยอ่ะ
จะดูสภาพปลาดิ
ปลาเพียบโห
เห็นไหม
โอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
โอ้โหเธอตัว ดูเอาตัวนี้เธอถ่ายตัวนี้ไปก่อนเร็ว ถ่ายไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์
อุ้ยตัวมันใหญ่มาก
เอ้ยเร็วเร็วเร็วก่อนที่มันจะหายไป
ถ่ายแล้ว หุยปลาตัวยักษ์เลยอะ ปะระวังนะ ตรงนี้
เนี่ย
นู่น ไกด์ ไกด์เราไปรออยู่ตรงนู้นแล้ว
แล้วเราแล้วเรามาถึงถ้ำแล้วเราจะล่องแพไปด้วยเหรอ
ยังจับหนึ่งเขาเดินเข้าไปข้างในค่ะแพ
ต้องล่องแพไปอีกเหรอ
แพข้างในใช่ค่ะถ้ำน้ำลอดนั่งแพลอดถ้ำเลยค่ะ
อ๋อแล้วก็ปลานี่ให้อาหารที่ไหน
มัน ตอนนั่งแพไปเลยค่ะปลาจะว่ายตามแพตลอดเลย
อ้าวเหรอ
ปลาเยอะมาก
อ๋อ
โอ้มันตามเราไป
ค่ะ
ปลาจะตามแพ
เรานึกว่าโยนแค่แค่นี้เป็นปลาอะไรเนี่ยพวกนี้
ปลาพวงค่ะปลาพวง
พี่เขาจุด
ปลาพวงเขาไม่กินกันใช่ไหม
กินได้ค่ะ แต่ในภายในถ้ำนี้เขาจะอนุรักษ์ไว้ค่ะ ถ้ามันลอดออกไปเกินแปดร้อยเก้าร้อยเมตรก็จะ
อ๋อ ขี้ค้างคาวแหงเลยนะที่พื้น เต็มไปหมดเลย มีมีคนรออยู่เหรอคะแพร
ใช่ค่ะเจ้าของแพเขารออยู่ข้างใน เจ้าของแพนะคะแพอยู่ อันนี้จะมีเดินขึ้นถ้ำด้วยนะคะจะเดินขึ้นไปข้างบนไหมคะ
เดินตอนนี้หรือว่า
ตอนนี้ค่ะถ้าอยากจะเดินก็เดินตอนนี้เราขึ้นไปข้างบนแล้วก็กลับลงมาทางเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เลยใช่ไหมคะ ได้ค่ะเดินเลย
ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ เดินให้ทุกให้ครบทุกที่
เดินตามพี่ก็เลย ว้าว
สวยจริง ต้องค่อยๆเลยแหละมันแบบ หนทางมันลื่น
ที่เราลอดเข้ามานี่ก็จะเหมือนรากฟันนะคะเรียกหินรากฟัน
ๆ
อืม
หินรากฟัน
ค่ะ
เคยมาถ้ำใหญ่ๆอย่างนี้นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย เต็งเคยมาไหม ถ้ำถ้ำอย่างนี้เคยมาไหม
ใหญ่มากไม่เคย นี่ได้พี่เขาพามาไกล คุณพี่ไกด์ชื่ออะไรครับ งามเหรอ งามเฉยๆเหรอ เอาอีกคำหนึ่งต่อท้ายไหม
ไม่เอาแล้ว
งามหยด
ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของเสาหินใหญ่นะคะนั่นก็คือหินงอกข้างบนก็
หินงอก เดี๋ยวมันจะใหญ่ขึ้นเหรอคะ
ใช่ค่ะข้างบนก็จะเป็นหินย้อยลงมามีน้ำหยดลงมาตลอดนะคะเห็นไหมดังแป๊ะ
อ๋อ
พอหยดลงมาแล้วมันจะโตขึ้นไหม
มันก็จะ ใช่ค่ะมันจะงอก
อ่า สูงเหรอ
เดี๋ยวให้อาหารปลาไปได้เลยนะคะปลาเยอะมากเลยค่ะ
นี่ไงปลา
นั่งเลยไหมเนี่ย
นั่งเลยค่ะ
นั่งเลย ปลา
โอ้โห
นั่งเฉยๆนะ อย่าโยกนะ
เดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วให้อาหารปลาตัวเองอะ เอาไปว้าว
ปลาจะตามไป
เดินตามแพอะ อยู่ในนี้นี่เย็นสบายมากเลย
ทำไมหน้าตัวเองมืดจังเลย ไม่เห็นอะไร
ก็มันไกลมากไง
อ๋อ มันไกลมาก โอเค
เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ อุ๊ย น้ำหยดลงหน้า ค้างคาวเยี่ยวใส่หรือเปล่า <laughs> น้ำลึกมากไหมคะ
ลึกก็ประมาณต้นขาถึงคอนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ยืนได้ใช่ไหม
อ๋ออยู่ไม่เข้าค่ะ
อ๋อยืนได้ แต่มันคงจะเย็นมากอะ
ห้าม ห้ามว่ายน้ำเล่นมั้งเนี่ยแถวเนี้ย ปลาตอด
นะเถอะ พาต่อได้ดิ
ลงสีแมนนะคะ
โรงผีแม่
อืม
โลงศพมีโรงเดียวเหรอคะอันนี้
มีข้างในมีอีกค่ะตรงนี้มีแค่โรงเดียว
อ๋อ
ไม่เห็นไหมคะฝุ่นนะคะ
คุณงามนี่ถ้ำนี่ชื่อถ้ำอะไรนะ
ถ้ำผีแมนค่ะ
อ๋อเราผมเห็นป้ายอยู่
ค่ะ อันนี้เขาใช้ให้ตัดทั้งต้นเลยนะคะ
เหรอ
ค่ะที่มาฟันข้างในออกแล้วก็สลับหัวแล้วก็ตายเลยค่ะแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะมันหัก
ก็นานแล้วอ่ะเนาะ
อืม
ใช่ค่ะสองถึงสามพัน
สองสามพันปีเลย
ใช่เกิดสมัย สมัยก่อนน้ำอาจจะขึ้นมาถึงข้างบนแล้วก็ลอยน้ำมาจุดไว้ตรงจุดนั้น
อาจจะได้ว่ามีหมู่บ้านอะไรเปล่าเนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เป็นหมู่บ้านนะเธอรู้ป่ะ
คือคือคนเขาอยู่ในถ้ำกันอะเนาะแล้วเขาก็เลยฝังศพในถ้ำด้วย
อืม อืม
ประมาณเนี้ย
เยี่ยม บอเหลือบอเหลือ
อาหารปลาหมดแล้ว
หมดแล้วอย่างไว
หมดแล้วไปกลับกัน กลับแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราไป เจอกันที่จุดกลางเต็นท์
ลุงนี่ยันไปถึงพื้นไหมเนี่ยไม้เนี่ยไม้
บ้านจ่าทอ ถ้า มีโอกาสก็น่าแวะมานะที่นี่
อ๋อค้ำลงไปข้างล่าง
ทำเย็นเย็นเย็นสบาย เรากลับมากันที่ บ้านจ่าโบ่อีกครั้งนะคะ ที่เรากินกาแฟกันเมื่อกลางวันนี้ จ่าโบ่คอฟฟี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวคืนเนี้ย เราจะนอนกันที่ ตรงนี้นะคะลานกางเต็นท์ วันนี้จะลำบากที่สุดของทริปแล้วล่ะ อันนี้คือจุดกางเต็นท์จ่าทอนะคะไหนๆก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วเนาะก็เลยอยากจะ เอาบรรยากาศอีกสักคืนนะ เลยตัดสินใจนอนที่นี่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราขนของก่อนมันก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าต้องขึ้นเขาไปแบบสูงมากนู่นเนี่ยแต่ว่าเราก็จะขนแต่ที่นอนไปแหละแล้วก็อย่างอื่นคงไม่ได้ทำมาหากินอะไรแล้วล่ะกับข้าวอะไรก็น่าจะไม่ได้ทำนะคะ นอนอย่างเดียวเนาะเอาบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวให้ดูว่าต้องไปไกลขนาดไหนนะ อันนี้ก็คือ ลานกางเต็นท์จ่าทอนะคะอันนี้ก็คือรายละเอียด เขามีเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะ แต่ที่นี่ บรรยากาศดีนะ เลยอยากแบบว่ามานอน สักคืน วิวดีมาก อยู่เป็นมุมสูงเลยนะ ลานกางเต็นท์นี่น่าจะสูงที่สุดเท่าที่เคยนอนมาแล้วล่ะ <sighs> เดินเหนื่อยอยู่ ประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นขั้นๆอย่างนี้ กางเสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากวันนี้ แล้วก็กินข้าวมาแล้วด้วย เพราะว่ารู้ว่าเราจะไม่ทำกับข้าวหรอก เพราะว่าเดิน ถ้าถือกับข้าวขึ้นมาบน ถือขึ้นมาทำกับข้าวบนนี้มันคงไม่ไหว เหนื่อย คือแค่เดินแล้วก็ขาหมดแรงแล้วอะ เดี๋ยวมีที่นอนแล้วก็มีผ้าห่มก็จบแล้ว แล้วก็เขามีคนเฝ้าอยู่ข้างล่างอยู่ตรงนู้นนะคะ
ใช่ป่ะเนี่ย
เป็นบ้านบ้านของเขาเห็นไหม มีมีคนอยู่ตรงนู้นแหละ อืม
ใช่ป่ะ
ก็ใช่ แล้วก็จอดจอดรถจอดรถข้างล่างตรงนู้น ตรงข้ามเนี่ย ตรงข้ามกับร้านนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขาจาโบ แล้วก็เป็นกาแฟนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะ แต่ว่าห้องน้ำนี่ก็จะเดินแบบว่า adventure นิดนึง แต่ว่ามันก็อยู่ข้างบนนี้แหละ ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าเดินไปข้างล่างนะ ต้องเดินไต่เขาอ่ะเพื่อนๆ <laughs> แล้วเขาบอกว่าอันนี้หญิงใช่ไหม แล้วอันนู้นชาย ชายคือต้องเดินไปทางนู้น แต่มันทางมันเดินยากนะ ไปสำรวจมาแล้ว รู้สึกว่าผู้ชายก็ต้องเดินเข้าทางนี้แหละ ไม่งั้นเหมือนมันเสี่ยงตกเขาอ่ะ เหมือนเขายังทำทำทางที่จะอ้อมไปทางนู้นอ่ะ เข้าห้องน้ำชายยังทำไม่เสร็จดีนะคะ แต่ห้องน้ำผู้หญิงเสร็จแล้ว ทางเข้าห้องน้ำนี่มีน้ำไหลนะ ห้องน้ำห้องน้ำประมาณนี้นะคะ มีฝักบัวให้นะ มีไฟ ไฟเปิดได้ไหม อ๋อ โอเค ไฟติด นี่เปิดไฟ ปิดไฟ เขามีที่แขวนผ้าให้ด้วยนะ นี่ห้องน้ำหญิง ก็อันนี้อีกห้องหนึ่ง สามห้อง อ๋อ ห้องนี้เป็นชักโครก เป็นโถชักโครก วันนี้ก็คือวันสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับทริปพิชิต หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้งแม่ฮ่องสอนของนัทกับลุงโย่งนะคะ ก็คือคืนนี้เราก็จะกางเต็นท์กันที่นี่เป็นที่สุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็จะกลับกันแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะโหดที่สุดในทริปแล้วแหละ เพราะว่าเดินเหนื่อยมากนะคะ เราก็เลยไม่มีการทำอาหารทำอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำนอนนะคะ ก็ถ้าใครมาก็คือต้องมีไฟให้สว่างสว่างหน่อยเนาะ เพราะว่าอยู่บนเขาแบบนี้มันมืดมากนะ แล้วคืนนี้เราก็อยู่กันน่าจะอยู่กันสองคนแล้วล่ะ เพราะว่าไม่มีใครมาแล้วนี่ก็เย็นมากแล้วอ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในทริปถัดไป
พรุ่งนี้อาจจะถ่ายภาพให้ดูหน่อยตอนเช้า
เออ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวถ่ายตอนเช้าให้ดูนะ
เออตอนเช้าจะถ่ายภาพรูปสวยๆตอนเช้าเลย
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยังดีนะที่ยามค่ำคืนของเรา มีกองไฟอยู่ทำให้มันสว่าง อันนี้คือคนดูแลที่พักเขาก็มาจุดให้นะคะ เรามีน้องโบโบมา คอยนอนเฝ้าเรานะคะ หมาที่โดนทิ้งไว้นี่น่าสงสารมากเลย แต่ก็ยังดีนะที่ คนกางเต็นท์เขาก็คอยให้อาหารน้อง โบโบ ชื่อโบโบ เพราะว่าน่าจะมาจากจ่าโบแน่เลย ตรงนี้